ผมพันตำรวจโทมาโนช ปิ่นทองรองผู้กำกับสืบสวนโกสัมพีฮะก็จริงๆแล้วถือว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มางานวันนี้เพราะว่าที่มาเนี่ยเพราะว่าพันตำรวจเอกสถาพรนะ ผู้กำกับเลิฟของผมนะผู้กำกับช้างแล้วก็มาที่นี่ยอมรับเลยว่าโอ้โหอบอุ่นแล้วก็ แบบเหมือนจะพูดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงดีนะจะได้ทำให้โกสัมพีเหมือนอย่างนี้นะฮะแล้วผมอยากให้ตรงนี้เป็นโมเดลนะผมอยากให้ปรบมือให้ผู้กำกับช้างหน่อยครับ ดูสนุกสนุกนะครับถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับขออนุญาตครับเชิญเลยครับขอเสียงเลยครับกับผู้ช่วยคนสวยของเราครับ ถ้าดีก็ตบมือให้ด้วยนะครับถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องตบ ขออนุญาตผมจะช้าดี เห็นนะครับเห็นนะครับ ห่วงมีหกห่วงนะอุ้ย ไม่ได้เล่นนานก็จะติดขัดนิดนะ1 2 3 4 5 6นะครับอย่ากระพริบตานะครับ ผมจะให้ดูว่าห่วงไม่มีรูนะฮะ ดูนะครับไม่มีรูนะครับดูนะครับเคลียร์อีกทีนะครับ1 2นะครับดูนะครับ3 4โอเคนะครับช้าๆนะครับ พิเศษสำหรับ ผู้เกษียณและก็ผู้หมวดใหม่ทุกคนนะครับน้องๆนะครับ1 2ยังไม่มีรูนะฮะยังไม่มีนะฮะอย่ากระพริบตานะครับ1 2เอ๊ะมันติดเร็วจัง ขอโทษ ผมบอก ผมไม่ได้เล่นนานนะดูนะ โอเคครับแล้วช่วยอะไร วิไลการอาชีพจำได้เก่งมาก โอเคนะครับอย่ากระพริบตานะครับ1 2อึ๊บ ผมจะให้ติด4ห่วงนะครับช้าๆนะครับ1 2ครับยกนี้ก็ เข้าง่ายๆครับ ผมจะให้เป็น6ห่วงนะฮะดูนะฮะอย่ากระพริบตานะฮะ6ห่วงครับ1 2 3 4 ช่วยนิดนึง งงครับ โอเคนะครับ1 2ปึ๊บ อันนี้สำคัญที่สุดคืออะไรนะดูนะครับมีไหมครับไม่มีอะไรนะครับดูนะไม่มีดูนะครับผมจะกระแทกให้ลงตรงนี้นะ1 2ง่ายง่าย easy easy เอาง่ายกว่านั้นอีกถ้าอยากกระพริบตานะครับ1 2 3ดูนะครับเอาออก3ห่วงพร้อมกันนะครับ1 2 3 3ห่วงนะครับดูนะครับ1 2
หมดห่วงแล้วครับ
เดี๋ยวต้องช่วยภาพก็ได้ครับ
หมดห่วงแล้วฮะหมดห่วงแล้วครับ
โอเคนะครับสีดำนะครับ
ต่อไปเป็นอย่างอื่นนะ
สีดำนะครับสีดำครับ1 2 3ผู้ช่วยเข้ามาใกล้นี้ก็ได้ครับ
เอาไปยืนใกล้ๆนิดหนึ่ง ท่านบอกว่าอยู่ไกลไม่ได้เดี๋ยวผิดพลาดนะ
ต้องใส่ต้องให้น้องก็ดูมีลูกแดง2ลูกนะฮะขอแบมือขวามือซ้ายมือซ้าย มือขวาสิ เริ่มมึนครับ มี2ลูกนะครับแต่พี่ตานะครับนับ1 2 3ปุ๊บ กำไว้1คนเม็ดนะฮะ โอเคนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับเดี๋ยวผมได้ไกลขนาดไหน1ตอนนี้ถึงคนละ1เม็ดนะฮะดูนะ1 2โอเค เปิดเลยครับ โอเค ผมมี1 1 2 3ใช่ไหมโอเคนะครับช้าๆนะ1 2 3สรุปแล้วทั้งหมดมีกี่เม็ด3เม็ดจงกลายเป็น4เม็ดเดี๋ยวนี้เที่ยง ปล่อยเลยครับโอเค3เป็นสี่เหลี่ยมครับ
อ้าว ถ้าจากลูกกลมๆกลายเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ
ซื้ออุปกรณ์ให้ผมใหม่เลย ไม่เป็นไร ไปขุดมาจากห้องเลยนะครับเนี่ยตั้งใจมาจริงนะถ้าไม่เกษียณ โอ้ มีสองถุง จำสีไว้นะครับจำสีลงไว้นะครับ ผู้ช่วยถือนิดนึง ขออนุญาตแสดงความบริสุทธิ์ใจยกมือวันนี้นะ เนี่ยจะได้จับสาว
โอ้ทีหลังต้องไปเล่นมายากลบ้างนะ ได้ทั้งผู้ช่วยได้ทั้งคนข้างๆ
ได้โอก ได้โอกาสนะฮะผมก็ค่อยๆตอกช้าๆปั้ง ช่วยดึงออกมาหน่อยสิฮะช่วยดึงออกมา ดึงออกมาเลยดึงออกมาโอเคชี้ก็ดูหน่อยฮะ
โอ้ เป็นร่มนะเป็นผ้าที่มีร่มนะ
ไม่ลงมือ
เอะแล้วด้ามมันไปไหนคะเนี่ย
อ้าว
อ๋อด้าม
เหลือแต่ก้านล่มนะ
โอเค
โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆขนาดผมอยู่ใกล้ๆยังดูไม่ทันเลย
ยังดูไม่รู้เรื่องเลย อันนี้ ท่านสวปซื้อให้เมื่อเช้านี่เองนะ
อันนี้ของใหม่แท้ๆนะครับผมเห็นกระตาเลยเมื่อเช้า
ซื้อมาเท่าไหร่นะ20 บาทใช่ไหม ซื้อมา20 บาทแต่สามารถโชว์ได้นะ
อันนี้ซื้อ20 บาทครับแต่เราเขียนบิลไป 1,500 ครับ
เพื่อความบริสุทธิ์ใจให้ผู้หมวด
ครับผม
ตัดไปให้ผมหน่อยตัดให้ผมหน่อยนะ เป็นเส้นยาวๆนี้นะฮะตัดเลยนะฮะ ช้าๆนะฮะ
ผมตัดจริงนะฮะ
คือเราไม่หลอกก็ต้องตัดจริงตัดตรงกลางนะฮะผมจับสองข้างมาเสมอกันนะครับช้าๆนะฮะ
ตัดจริงนะฮะ ครับ
แล้วตัดตรงนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวตัดเลยครับ
ช้าๆนะครับตัดเลยครับ ให้ขาดโอ้
ขาดเลยฮะ
กรรไกรซื้อมาไม่คม
เน้นๆด้วยครับ
ไม่กรรไกรซื้อมาไม่คมก็เป็นสองอันนะครับเข้ากันนะฮะผมก็เอาปลายนี้
กรรไกรคม ครับปลายเท่ากันนะ
มัดเข้ากัน
อีตรงที่มันตัดขาดหัวมันจะบานๆนิดนึง
เมื่อกี้ หมวดรุ่น25ใช่ไหม
ครับผม
ลูกน้องผมเยอะ25
ครับครับผมเพิ่งเกิดครับ
โอเคผมดึงให้แน่นเลยนะ
ครับอายุผมเพิ่ง28 ปีครับ
โอเค ผมจะค่อยๆตัดช้าๆนะให้แต่งปลายนิดนึงแต่งปลายนิดนึง
อ๋อต้องแต่งปลายนะ
ถ้าเล่นพลาดยังไงก็จะโทษกันแล้วกันนะ ผู้ช่วยจับนิดนึง
ฮะ
ต้องผู้ช่วยอย่างนี้
หมดเวลาอยู่แล้ว
ผมต้องใช้ หนูหมดเวลา
อ๋อยังไกลอยู่
ดึงนะตรงนี้คือตรงที่ตัดไปใช่ไหมฮะผมจะใช้คาถาต่อสิบองค์มนุษย์ผู้ปุ๋ยติดเดี๋ยวนี้
โอ้โห
โอ้ปรบมือดังๆครับ
จะเป็นไม่ได้จริงๆนะคะ
ก็ ผมบรรยายไม่ถูกเพราะผมมองไม่ทันจริงๆเชือกอันนี้เราจะไปเบิก1,500ครับเราซื้อมา20
20 บาทเล่นได้ไหม
บาท
อันนี้เหมาะกับสำหรับเด็กๆอันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ ใช้กระดาษเปล่าๆนะ ก็ ช่วยผู้ช่วยนิดนึงช่วยปาดจมูกนิดนึงแป๊บ เมื่อกี้กระดาษเปล่าใช่ไหมโอมเพียง
โอ้โห
ยังไม่พอใจ ปาดสองที
เอาสองทีน้องสองทีครับ
น้ำ ขึ้นโอเคเมื่อกี้สีดำใช่ไหมเราจะทำให้มีสีในบัดนี้ เพียง
เอา โอ้โห สุดยอดจริงๆครับเปลี่ยน
ขนาดเราอยู่ใกล้เรายังไม่รู้เลยนะ
มีปัดแค่สองทีมีตั้งหลายสีถ้าปัดตั้งสี่ทีสีเพียบเลย
วันนี้เอาให้เต็มรูปแบบนะพี่ช้างนะโอเคครับกินปิงปองได้ด้วยดูช้าๆอย่างวิตานะครับนับ1 2 3 4
อ้าว กินปุ๊บออกปั๊บครับ อันนี้เขาเรียกถ่ายเร็วฮะ
มันเยอะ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 เยอะ อาจารย์นะครับเอาผู้ช่วยช่วยเทน้ำหน่อย
ผู้ช่วยครับเร็วนิดนึงผู้ช่วย
อยู่ที่ไหนบ้านตากใช่ไหมเดี๋ยวจะไปอุดหนุนนะ
น้องเขาบอกเดี๋ยวจะติดตามไปทุกงานเลยครับ
เทให้เต็มเทให้เต็ม โอเคครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคครับได้แล้ว สำหรับคนที่ชอบเล่นไพ่ต้องดูให้ดีๆนะครับว่าตอนนี้มาปรึกษาได้นะว่ามันหายได้ดูนะช้าๆนะ1 1 2ตุ๊บ นี่ครับอย่านะกระพริบตานะครับ1 2ตุ๊บ ไปทำหน้าแตกมาหลายปีแล้วไม่ทำงาน น้ำจงหยุดนั่นนี้เพี้ยงโอเคนะครับน้ำจงหายเดี๋ยวนี้ เพี้ยง
โอ้โหครับท่าน
ไม่ปมเลยนะครับ
น้ำไม่หยดลงจากแก้วเลยครับ
น้ำก็คืนมาเดี๋ยวนี้โอม เพียง
น้ำกลับมาเหมือนเดิมครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ นอกจากท่านจะเป็น
ขออีก
ถึงรองผู้กำกับแล้วท่านอาชีพเสริมท่านก็พิเศษแบบนี้แหละฮะ
อาชีพ
อาชีพเสริมครับ
ต้องใส่ลาออกดีกว่านะ โอเคนะครับช้าๆนะฮะ
เดี๋ยวผมจะไปสมัครเป็นลูกศิษย์ฮะ
โอเคครับ ผ้าของใครไม่รู้ได้ยืมมาวันนี้นะขอโทษน้องด้วยนะอาจจะมีกลิ่นนิดๆนะครับดูนะครับมันอาจจะไม่เห็นนะฮะสว่างเลยนะ
โอ้โหนี่เป็นน้ำมันไฟแช็กครับ
ก็ ท่านสพรผ้าใครไม่รู้นะผมก็ไม่สนใจก็เทน้ำมันราดเลย
ลอนสันครับท่าน
ต่อเลยฮะก็
เป็นวัตถุไวไฟครับ
จะได้คืนไม่ได้คืนก็ไม่รู้
อันนี้ท่านสวปบอกอยากได้เพราะว่าท่านหมดไฟแล้ว
โอ้ก็สะใจ
ถ้าอยากได้วัตถุไวไฟ
อย่างนี้ถือว่าสะใจไหมฮะโอ้ สะใจแล้วก็เดาไป
อ้าว เรียบร้อยครับ
ช่วยจับหน่อย
ไม่ครับผมว่าไม่ดำปีปีครับ เอาแล้วรอยไหม้อยู่ไหนอะ
โอ้โห
เอา มองไม่เห็นรอยไหม้อีกแล้วครับ
มองไม่เห็นเลยค่ะ
โอ้ย
ปรบมือดังๆครับผมว่าไหม้ไปแล้วนะ
ใช่ไหมไม่มี
โอ้โห
เอาอีกชุดหนึ่งนะอีกชุดหนึงแถมนะครับ
ท่านยังมีของเล่นอีกเพียบนะ
ของเด็ก
ครับผม
ในคืนนี้
จริงๆให้ดูว่าอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอเคนะครับผมจะทำช้าๆให้ อันนี้สนุกสนุกนะครับให้ล่องหนนะครับโอม1 2 3 4ไป ผมจะครอบช้าๆนะครับอย่ากระพริบตานะครับ
กรุณาอย่ากระพริบตาครับท่านบอก
1 2ไป ไม่ไปเดี๋ยวโอเค ผ่าเหงื่อเริ่มแตกแล้วโอเคนะ โอม ไป ไปเลยครับปรบมือหน่อยนะครับ ไปแล้วต้องมานะโอมเพียงโอ้มาแล้วก็มา
อ๋อย้ายจากตรงโน้นมาตรงนี้
เอาใหม่นะครับผมจะให้กลั
ย้ายง่ายฮะ
บล่องหนไปนะ1 2โอม ไป
อ้าวมาอยู่นี่อีกแล้วครับ
โอ้โห
เอาอีกทีหนึ่ง
แหมถ้าตำรวจย้ายง่ายอย่างนี้ก็ดีสิครับ
จะไปภาค 5ต้องทำใจนะครับทำใจนะโอม เพียง เพียง มีสองอันนะ
เอ้า
โอ้โห
มีสองอันครับ
มาสองอันเลยทีนี้
เอา ขอเป็นชุดอีกทีโอเค
โอ้ท่านยังมีอุปกรณ์อีกเยอะเลยนะคะที่จะให้ท่านแจกเนี่ย
ครับยังมีอีกยังมีอีกเยอะท่านบอกผู้ช่วยครับด้านไกล
ค่ะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับต้องสว่างนี้สว่างนี้โอเคดูนะครับไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรฮะจริงๆครับ
ไม่มีนะฮะโอ้ด้านนู้นจะไม่เห็นเดี๋ยวต้องเคลียร์นิดหนึ่งเพราะเดี๋ยว
ช่วยยกขยับนิดนึงครับ
ขยับนิดหนึ่ง
ครับเดี๋ยวทางขวาไม่เห็น
เห็นไหมครับด้านนู้นเห็นไหมครับโอเคนะครับ
ต้องจับตาดูดีๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ชุดนี้ง่ายๆชุดนี้ไม่มีอะไรนะดูนะ ผมจะดูว่ามีสองชิ้นนะครับแล้วค่อยๆครอบช้าๆมีผ้าผืนหนึ่ง
ตอนนี้เป็นผ้าธรรมดาผ้าขาวเอาเช็ดหน้าเอาเช็ดหน้าได้ด้วย
ไม่รู้ไม่เอาไว้เช็ดหน้าไว้เช็ดหน้า ได้โอเค ชุดที่หนึ่ง 1 2
ล่มหนึ่งอัน
เอา